สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอุ้มนะคะ iaumreview อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้อุ้มเอา iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วมารีวิวแบบจัดเต็มให้ดูกันต่อจาก iPhone เอส อี เมื่อวานเลยนะคะสำหรับเจ้า iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วเนี่ย หน้าตาของมันเนี่ย ถ้าถ้าเดินถือนะคะ ก็คงจะไม่มีใครรู้หรอกว่านี่คือ iPad Air สอง หรือ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แต่เมื่อมาพิจารณาให้ดีเนี่ย เราจะเห็นถึงความแตกต่างของมันค่ะ หลายๆคนก็มีคำถามโดยเฉพาะอุ้มเองด้วยนะคะ ด้วยราคาที่ต่างกับ iPad Air สอง พอสมควรแล้วก็จะมีอะไรแตกต่างกับ iPad Air สอง และ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วที่เคยออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันยาวๆเลยค่ะ มาเริ่มดูกันที่รอบตัวเครื่องกันก่อนนะคะ อย่างที่อุ้มบอกไปค่ะว่าไม่ได้ต่างอะไรกับ iPad Air สอง นะคะ หน้าจออยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ด้านหน้านะคะ มีกล้องที่อัปเกรดขึ้นมานะคะ ตรงนี้จะเป็น Touch ไอ ดี ค่ะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปกตินะคะ ตัวนี้เป็นตัว cellular ยังไม่ได้วางขายในเมืองไทยนะคะ ก็ตัวนี้จะใส่ซิมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีกล้องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Apple คือกล้องนูนออกมาแบบนี้ค่ะ ล้อเล่นนะคะ แล้วก็เรื่องของแฟลชนะคะ ที่เป็น two tone ด้วย ลำโพง สี่ ตัว อันนี้เป็นจุดเด่นของ iPad Pro เลยทีเดียวค่ะ คือฟังแล้วแบบ โอ้โห เต็มอารมณ์มาก เดี๋ยวมาเปิดให้ดูตอนท้ายๆนะคะ ก็จะมีลำโพง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ สีสีเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ iPad รุ่นก่อนๆหน้านี้ไม่มีนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นแรกเลยที่ทำสี Pink Gold ออกมาค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่ารุ่นต่อๆไปก็คงจะมีสีนี้ตามมาเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น cellular ค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ ขีดสีขาวๆตรงนี้เช่นเดียวกัน ด้านบนเป็นช่องอใส่รูหูฟังนะคะ สามจุดห้า มม ค่ะ รอบๆตัวเครื่องก็ประมาณนี้ค่ะ น้ำหนักค่ะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ถ้าเทียบกับ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว อันนั้น เจ็ดร้อย กว่ากรัมนะคะ รวมกับใส่โค้งใส่เคสไว้ด้วยนั้นก็เกือบโลอะค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเบากว่าเยอะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานมือเดียวพอไหวนะคะ มือเดียวคือถือนะคะ อีกมือหนึ่งก็ต้องเขียนหรือว่าพิมพ์โดยใช้อีกมือหนึ่งนะคะ จุดเด่นสำคัญของมันคือเรื่องนี้เลย สามารถเชื่อมต่อกับ Apple Pencil นะคะ ในการใช้งานได้ แต่ Apple Pencil เนี่ยไม่รวมอยู่ในราคาของตัวเครื่องนะคะ ก็คือสามารถซื้อแยกได้ที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เขียนยังไงเดี๋ยวพามาดูต่อนะคะ อีกจุดหนึ่งคือจะมีส่วนที่เป็น Smart Connector นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะ ไปเสียบเชื่อมกับ Smart Keyboard ได้ค่ะ ถ้าสมมติมันมาของมันมาแล้วตอนนี้ยังไม่มานะคะ แต่จุดเสียข้อเสียของ Smart Keyboard คือมันไม่มีภาษาไทยค่ะ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนภาษาภาษาไทยได้ค่ะ แต่ไม่มีที่แป้นพิมพ์จะไม่มีเขียนนะคะ ภาษาไทยก็พิมพ์เอาเองได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะกับรอบตัวเครื่องเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรแตกต่างกับ iPad Air สอง ที่ชัดๆบ้างค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมีความแตกต่างกับ iPad Air สอง มากๆนะคะ คงจะเป็นเรื่องของการใช้งาน Apple Pencil ค่ะ เพราะว่า Apple Pencil เนี่ยอุ้มยกให้ถือว่าเป็นหนึ่งในปากกาที่ดีที่สุดนะคะ stylus ที่ดีที่สุดในนาทีนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกหรือว่าจะเป็นการ วาดรูปนะคะ ก็สามารถจะให้น้ำหนักหนักเบา แล้วก็เขียนได้อย่าง smooth ราบรื่นค่ะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการจดแบบรวดเร็วนะคะ เราสามารถที่จะเขียนได้โดยมีความคล้ายคลึงกับการใช้ดินสอจริงๆ ที่เขียนบนกระดาษจริงๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราเอามาวาดรูปหรือเอามาเขียนเนี่ย อุ้มก็มีแอปพลิเคชันแนะนำตัวหนึ่งเหมือนที่เคยแนะนำไปในตอนที่รีวิว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Notability ตัวนี้ค่ะเจ้า Notability เนี่ยสามารถที่จะ ทำเป็นสมุดบันทึกของเราได้เลยนะคะ โดยที่ เราไม่ต้องอาศัยกระดาษอีกต่อไปค่ะ แล้วก็อัพขึ้นคลาวด์นะคะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนจากเครื่องนี้ไปเป็น iPad Pro Plus หรือว่าอะไรก็ตามค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวนี้ต่อได้เลยนะคะ อย่างนี้ตัวอย่าง เมื่อกี้ต้องเขียน guideline นะคะ ก่อนจะมานั่งรีวิวเนี่ย ก็เขียนว่าเราอยากจะทำเรื่องอะไรบ้างหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเขียนได้ smooth ดีนะคะเอ่อแล้วก็ถ้าสมมุติจะตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะ add ในเรื่องของรูปนะคะ แล้วก็พวกที่เป็นสติกเกอร์นะคะ หรือว่าส่วนต่างๆเนี่ย clipboard อะไรลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็สามารถทำได้เหมือนเป็นสมุดบันทึกเลย โดยเฉพาะสามารถใส่ voice note เข้าไปได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่แนะนำค่ะ แล้วก็ Apple Pencil แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบจดบันทึกหรืออะไรอย่างนี้ก็น่าซื้อค่ะ แต่ราคาก็สูงนิดนึงอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ มันก็ใช้งานได้ดีจริงๆค่ะ